นี้ เป็นวัยรุ่นมือสองชายของตำลัดกางเกงยีนเข้าคาดเธอคงแลไม่เข้าตา นั่งไม่ได้ใช่ไหมกันดาโนวาคันเก่า ไม่มีรถดูราธรรมดาอย่างเราชายมือสองของเก่าเธอคงรับไม่ได้ถ้าต้องการแบรนด์เนมหาไม่พี่ชายมันโจรเธอคงไม่หันมอง โอ้ อยู่ในท้องในมองในสวนนี่ก็สุขล้วนล้วนสบายใจ
เช็ค
ครับ
ไปกว่านี้
แม่งมา
นี่นะ
ตัวมา
หยุดสองว่างไงไหม
กัด
เอา
กัด
เบลอยากตั้งให้บนร่างกายเล่นเลย
เอา กัด
ไม่เวลาเขาเอาเหรียญก้าวเดี๋ยวมันตบร่างก้าวไม่ได้
เอา
กัด
เช็ค
อ่ะ
เดี๋ยวความมือกูนะอยู่บนโลบนเอา
รีบมาตรงนี้นะ
เออ
กัด
เช็ค
อ่ะ
โลล้าง
ดันออกมานะ
เออเอา
กัด
อย่าลุกอย่าลุก
เดี๋ยวมันดูไป เฮ้ยอย่าเบี้ยโอ้
เอินนี่ไรสด
ทำการเด้งอยู่
รับเลี่ยน
อย่าแรกตามผู้จัดการดูแลผู้จัดการดังเมาเลย
เออมาทำมาไม่เล่นโทรศัพท์
เอา
มา
เอา
กัด
ไหม
กัด
นั่นน่ะพี่เจ๊กันเลย
เห็นไหม
ยกยกยก
เห็นไหม
ผู้จัดการไหนยังไม่ได้เลยนะตาดิเดียวไม่ได้เลย
ได้นะทีนี้มาบ้มมัน
นั่นเลย
สายทิ้งโลนี่หลังลงไหม เห็นแล้วไหมนี่ นี่หมอนอนเลยสุดแรงเลยนะ
โอ้ยจุดเองเลย กัด
นี่นะ
ฮะ
อย่างเลยอย่างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว แน่เดี๋ยว ไปทุกเด้งเลยนะ
เออ
มา ทุกเด้งเลยก็
มันคาดแต่ก้อนคาดนิดถึงไม่คาด
มันติดใบแต่
ปล่อยพี่นะ
ลูกมันยอดขึ้นมาขึ้นเอาเองตา
นี่ตอนนี้หลักยา เนี่ยตอนนี้หลักยา
ผู้จัดการไม่ได้เลยตัดไม่ได้เลย
ลูกกันเอาตีบด
เนี่ยยะ
มัน
ลูกมังเลยเอา
เอาขึ้นก้อยนี่ก็น่ารู้
มาเลย
นี่มาเนี่ย
ไปจริงมันขึ้นโคนมัน
ปล่อยอันเลย
ก้อยยา
เอานะ
โอ้ตาโอ้ตาโอ้ตา
ออกเว้ย
โอ้ตีโอ้ตี
เดี๋ยวออกก่อน
อยู่ที่คนกัน
ปลายยอดปลายขึ้น
มันอยู่ที่คนก้อยกัน
ทิ้งเพื่อมันติดใบ
เอา
โอ้ตีโอ้
รับก่อนรับก่อนเดี๋ยว
เร่งเลย
มัน
อะไรล้าน มันสุดยอดแต่งาน
อย่างเลย
หนูนี่
เอาประกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าแคบ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกันได้แล้ว
เอาไปที่บ้านเลยครับ
เดี๋ยวกันได้
กูจะคุมแล้วอันนี้นะคุมกับต้นนะกัน
เดี๋ยวผมเดินไปเล่นน้ำว่าง
ตัวนี้ตัวลงธรรมชาตินะ
เดี๋ยวขึ้นไปกี่ไปไง
เอารอบรองไหม
เออกันนะ
ธรรมชาติแล้ว
เห็นหรือไม่
เอาที่ไงก็นะ
ไม่ได้ยินเม็ด
เด็ก
ฮะ
นี่
เดี๋ยว
ที่ข้องหนาวพี่
นักเดิน
กูงั้นแหละ
จะไรเดี๋ยว ไปทางไหนกันได้
มันเนียวหนองไปนู่นมาแล้ว
ไม่ไป
เอา
เอานะ
นี่ละปีหนาวอย่างนี้
เอา
เอา
ตั้ง
ตัวเลยพี่เจ๊
เอาเม็ดอย่างกล้องโล
ฮะ
อย่างกล้องโล
ตาจ้าแล้วก็
ตัวนี้รับไหม
นายไม่ต้องเจอแม่ไม้แน่
เห็นแล้วไหมนี่ลงจองว่างบ่ดีเดี๋ยวกูตัดเชือกก่อน
ตายไหนเม็ดนะ โอ้ยเม็ด กับบนนั้นอย่างเส้นอยู่เลย
อันนี้เส้นข้าวไม่พลื้อเดี๋ยวกูวิทย์ผลกันข้าวนี้
มาอันนี้เส้นนั้น
เออ
ออกกันว่าแต่วิทย์กาแต่ได้เม็ดแต่ทำได้นั้น
มาเอาตอนนี้ มีจองว่างเลย เอามานะเห็นแล้วไหม
มา
เออ มีปัญหาอะไรโลกันนั้นเอา
เดี๋ยว มา
เอานะ
มา กัด
เออ บุลูกู
ไป
ข้างหลังไม่มีแล้วยายทุเรียน
เม็ด
เอาหมายก้อนให้บนูเอา